ประกันสังคมดูแลผู้ประกันตนทุกช่วงวัย โชว์ความสำเร็จในการดำเนินงานปี 2567 วันที่ 23 ธันวาคม 2567 นางมารศรีใจรังสี เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้เปิดการแถลงข่าว ผลการดำเนินงานสำนักงานประกันสังคม ประจำปี 2567 โดยมีผู้บริหารสำนักงานประกันสังคม พร้อมสื่อมวลชนเข้าร่วมงาน ณ ห้องประชุมสมเกียรติฉายศรีวงศ์ ชั้น 4 อาคารอเนกประสงค์ สำนักงานประกันสังคม นางมารศรีใจรังสีเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า ในรอบปีที่ผ่านมาสำนักงานประกันสังคมได้ขับเคลื่อนภารกิจตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ หลักประกันทางสังคมเด่น เน้นทักษะทันสมัย คนไทยมีงานทำ สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย เศรษฐกิจแรงงานไทยมั่นคง และนโยบายปลัดกระทรวงแรงงาน นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธที่มุ่งมั่น ยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ประกันตนในระบบกว่า 24 ล้าน8แสนคน
ถือว่าเป็นความสำเร็จและก็เป็นความภาคภูมิใจของสำนักงานประกันสังคมในทุกๆโครงการ สิ่งที่จะต้องดำเนินการต่อในส่วนของการยกระดับหรือคุณภาพนะคะก็คือตรงเรื่องระบบดิจิทัลทั้งหลายที่เราจะต้องให้ความเข้มข้นและก็โครงการต่างๆที่พัฒนาแล้วเสร็จนะคะอย่างที่คำของท่านปลัดก็คืออย่างยิ่งยวดนะคะก็คือระบบทั้งหลายที่เรามีเพื่อตอบโจทย์ให้กับผู้ประกันตนได้ใช้บริการด้วยความสะดวกนะคะคือตัวนี้ค่ะคือคุณภาพของงาน
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสำนักงานประกันสังคมมีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ 1. เพิ่มสิทธิประโยชน์และการให้สินเชื่อที่อยู่อาศัย ยกระดับการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ จัดทำโครงการ SSO 515 5 โรค 15 วัน เพิ่มสิทธิประโยชน์และด้านบริการทางการแพทย์ เพิ่มสิทธิการตรวจสุขภาพ จากรายการตรวจพื้นฐาน 14 รายการ รู้ทันโรคด้วยการตรวจสุขภาพ เพิ่มการเข้าถึงกรณีทันตกรรม ให้ผู้ประกันตนได้รับบริการทันตกรรมด้วยรถทันตกรรมเคลื่อนที่แบบเชิงรุกในสถานประกอบการ ปรับเพิ่มค่ารักษาพยาบาล กรณีเจ็บในงาน ขั้นต้นให้กับลูกจ้าง เดิมวงเงินขั้นต้น 50,000 บาท ปรับเพิ่มเป็น 65,000 บาท ปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตรให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 จากเดิม 800 บาท ปรับเพิ่มเป็น 1,000 บาท สำหรับบุตรอายุไม่เกิน 6 ปี ครั้งละไม่เกิน 3 คน โครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตน พุทธศักราช 2567 ร่วมกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ วงเงินโครงการ 10,000 ล้านบาท 2. เพิ่มช่องทางการเข้าถึงบริการของสำนักงานประกันสังคม ขยายบริการด้านการรับจ่ายเงิน การชำระเงินสมทบผ่านโมบายแอปพลิเคชัน QR Code Cross Bank Bill Payment บริการชำระบิลข้ามธนาคาร แอปพลิเคชัน SSO Plus ให้บริการประกันสังคม ครบจบในแอป 3. ขยายความคุ้มครองแรงงานนอกระบบ จัดกิจกรรมภายใต้ชื่อโครงการ SSO Market 2024 เพื่อสร้างการรับรู้งานประกันสังคม เพื่อผู้ประกันตนทุกมาตรา เปิดโอกาสให้แรงงานอิสระได้สร้างอาชีพ สร้างรายได้ จัดโครงการครอบครัวประกันสังคมในสถานประกอบการ ภายใต้โครงการครอบครัวคุณ ครอบครัวเรา ครอบครัวประกันสังคม ครอบครัวเดียวกัน สร้างหลักประกันให้กับแรงงานไทยที่ไปทำงานในต่างประเทศ ประกันสังคมทั่วไทยสู่แรงงานภาคอิสระ สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมมาตรา 40 ในระดับภูมิภาค บูรณาการความร่วมมือลงนามบันทึกข้อตกลงกับกรมการขนส่งทางบกและการยางแห่งประเทศไทย 4. สร้างการรับรู้งานประกันสังคมแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จัดการประชุมวิชาการประกันสังคมในหัวข้อ SSO Sustainable for All เพราะกองทุนประกันสังคมเป็นของพวกเราทุกคน 5. มาตรการในการให้ความช่วยเหลือนายจ้างและผู้ประกันตนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย จากเดิม 55 จังหวัด เพิ่มเติมจำนวน 3 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี และพัทลุง 6. ด้านรางวัลแห่งความสำเร็จในปี 2567 ได้แก่ รางวัลศูนย์ราชการสะดวก GECC รางวัลเลิศรัฐ สาขารางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ รางวัลสำเภานาวาทอง ระดับกรม ประจำปี 2567 รางวัลจากสมาคมการประกันสังคมระหว่างประเทศ International Social Security และรางวัล AXA Recognition Award สาขา Customer Service เรื่องการให้บริการทางการแพทย์เชิงรุก สำนักงานประกันสังคม พร้อมขับเคลื่อนงานอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้แนวคิด ขับเคลื่อนงานตามนโยบาย พัฒนาคนให้เก่งดี นำไอทีประยุกต์ใช้สื่อสารทั่วถึงฉับไว กฎหมายทันสมัยทันเวลา โดยมุ่งเน้นยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานไทยในทุกมิติ ท่ามกลางความสำเร็จในปี 2567 และความมุ่งมั่นเดินหน้าสู่ปี 2568 เพื่อพัฒนาระบบประกันสังคมให้ทันสมัยและยั่งยืน